กับผมอดิศรเพียงเกษครับวันนี้มาฟังลุงโทนี่วูดซัม หรือท่านทักษิณชินวัตร ได้พูดถึง เรื่องทหารทำรัฐประหารดีไหมครับ แม่ ท่านโทนี่วูดซัมท่านพูดสั้นๆนะครับสรุปความว่าทหารทำรัฐประหารเนี่ยทหารทำอะไรไม่ได้หรอกคือทหารจะมากู้เศรษฐกิจเป็นไปไม่ได้ครับ การสืบทอดอำนาจจนถึงปัจจุบันเป็นเพราะการรัฐประหารการเลือกตั้งครั้งที่จะถึงนี้ต้องแยกให้ชัดเจนนะครับว่าจะ เปิดโอกาสให้พวกรัฐประหารก่อการกบฏหรือทหารอาชีพเนี่ยมานำประเทศชาติแก้ปัญหาเศรษฐกิจ อีกต่อไปหรือไม่หรือจะเปิดโอกาสให้แก่คนรุ่นใหม่ให้แก่แลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดินให้แก่พรรคเพื่อไทยฝ่ายประชาธิปไตยเข้ามาแก้ไขปัญหาที่หมักหมมโดยคณะทหาร ได้ก่อกรรมก่อเวรให้แก่เกิดขึ้นในประเทศไทยแก้ปัญหาไปสู่ ความเจริญรุ่งเรืองโดยการยอมรับของ นานาประเทศทั่วโลก นี่เปิด คิดถึงทักษิณชินวัตรครับ ไปเจอคลิปในทวิตเตอร์ก็เลยนำมาเปิดให้ฟังว่าทหารก็คือทหารจะมาแก้ปัญหาชาติบ้านเมืองยากครับเพราะเขาไม่ได้เรียนมาทางนี้ครับ